คือเรื่องของการมาร์กหน้าเนี่ยนะคะทิ้งไว้ทั้งคืนเนี่ยก็ต้องดูว่ายี่ห้อไหน บางยี่ห้อก็คือ overnight mask อันนั้นก็คือเขาดูแลเขาดีไซน์ความเข้มข้น ให้มันสามารถอยู่ได้ทั้งคืน แต่ถ้ามันเป็นแบบ peel off อะค่ะคือเป็นมาร์กที่แบบ peel off เนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะทิ้งมันเอาไว้ทั้งคืน เพราะว่ามันก็หนึ่งเลยมีโอกาสที่จะอุดตัน 2 มันอาจจะทำให้หน้าเนี่ยมันแห้งได้ คือจากที่จะบำรุงในระยะเวลาที่พอดีเนี่ยหน้ามันก็จะแห้งได้ดูดน้ำออกจากผิวได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูตัวที่เราใช้เนี่ยใช้ยังไง อย่างมาร์คตัวดังอย่างเงี้ยถ้ามันเป็นตัวที่มัน peel off อะค่ะ การที่มันเป็น peel off เนี่ยแปลว่าเขาดีไซน์ว่าความเข้มข้นน่ะมันต้องเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อความเข้มข้นเยอะมันก็จะมีdosage หรือระยะเวลาที่มันจะต้องอยู่บนหน้าเราอะ15 นาที 20 นาที เท่านั้นเป็นโดสที่พอดี ไม่งั้นมันก็จะกลายเป็น overdose overdose ครั้งเดียวไม่เป็นไร แต่ถ้าคุณ overdose ทุกคืนทุกคืนเนี่ยจากที่ผิวจะแข็งแรง skin barrier คุณมันจะรับไม่ไหว ไม่เชื่อหมอเวชศาสตร์ชะลอวัย เราจะเชื่อใครคะ